สวัสดีครับ เจอดูทุเรียนลูกนี้ครับ
หลิมฟินช็อป
เขาเพิ่งตัดเมื่อวาน
คุณหลิมสวัสดีคุณหลิม หลิมกินทุเรียนบ่
เนี่ยมันมันอย่างนี้แล้วครับ ตัดมาเมื่อวานเองครับ ผมได้มาเมื่อวาน ปุกปุแล้วครับ
สาธุสาธุสดใจสาธุสาธุค่ะพี่แจง
ลอง มา
พี่แจงเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าคะ
เสียงปุปุอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ แสดงว่าอ่าสุกแล้วนะครับ สุกแล้ว พร้อม
สวัสดีจ้านาบาวสุดนาบาวสุดรอ
แล้วก็แทงไปนะครับ ตามภูอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นไดเนาะครับสงขลาคนตกบ่สบายดีจ้าอ๋อค่ะนี่ก็สบายดีเหมือนกันค่ะพี่แจง
แทงภูอย่างเงี้ยครับ
ฝนตกบ่คุณน้าอยู่สงขลา
แล้วแทงภูแบบนี้ครับ แทงทุกภูครับ แทงตามร่องอะครับ ใครที่ซื้อไปเป็นลูกนะครับ
โลจักบาท
ผมไปเห็น เขาฟันครับ
นี่หยังโลจักบาททุเรียนน่ะบอก
นี่
โลจักบาทน่าอยากกิน โอ้ยป้าตามาขายหน้าโรงเรียน โรงเรียนอะไรวะตะเคียนเหรอขายอะไรเป็นเอกขายทุเรียนเหรอ โลละหนึ่ง โลจักบาทบ่รู้คือกันว่าเขาขายโลจักบาทน่ะ
นกหยิบร้อย
ถ้าส่งไปใต้นี่มันจะมันแพงไหมอ้วน
ค่าส่งแล้วแต่น้ำหนักก็ไม่รู้ร้อยสองร้อยแหละค่าส่งอ่ะ นี่ครับ นกหยิบจ้ะ
บ่รู้คือกันน่ะว่าโลจักบาทเพราะตอนนี้เขากำลังตัดอยู่
นกหยิบอยู่ในสวนน่ะ มันอยู่ร้อยแปดสิบแต่ว่าอยู่ข้างนอกมันแพงกว่านี้ นกหยิบอะนะ ถ้าหมอนทองตอนนี้อยู่หน้าสวนน่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญจ้า
ที่เขาซื้อกันเยอะๆในสวนที่ซื้อกันเยอะๆมันอยู่ร้อย
หรือว่าไปยัง
ร้อยเจ็ดสิบ
ทุเรียนนั่นอยู่นี่มันปลูกก็ได้อยู่อยู่เฮียนปลูกล้องปลูกอยู่ต้นสองต้น มันสิได้กินหน่วยบ่บุ เพราะมันเป็นน้ำก้อยแม่น่ะมันอยู่ติดน้ำเค็มอยู่ติดทะเล อยู่ใกล้ทะเล แต่ว่าลองปลูกไว้อยู่นั่นต้นหนึ่งใหญ่ๆนั่น คันมีของเจ้าของมันบ่ให้ซื้อดอกจ้าส่งไปให้กินเลยแหละจ้า คุณน้าค่ะ
ของฟรีไม่มีในโลก
ค่ะของร้านเองร้านบ่ให้ซื้อดอก ลองปลูกอยู่แต่ว่าหนึ่งนี่หนามันจักสิเป็นหน่วยให้บ่บุน่ะ แต่ว่าต้นก็ใหญ่เติบแล้ว
ปอกไปกินไป
นึกว่าของแท้ บ่แม่นจ้า ขายอะไรเป็นเอกขายขายของเหรอ หรือขายอะไรลูก ป้าก็อยากไปขายอยู่นะนักเรียนเยอะๆน่ะ แต่ป้าไม่มีรถ น้องเทนอยากกิน โอ้ยน้องสาวอยากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวกันให้มันมีให้มันออกหลายๆก็ตอนนี้เขากำลังตัดมีดแรกอยู่คันมันอันนี้เดี๋ยวสิให้เขาเบิ่งน้ำมูเขาให้ดอก เดี๋ยวสิส่งไปให้กินดอกหน้าส่งไปให้น้องดอก เดี๋ยวจะทักบอก
ทางนู้นเยอะแยะ อร่อย
บ่แสบคือทางนี้แล้วน้ำมันท่วม สวัสดีคุณรัศาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันให้มันหลายๆก่อนเพราะเขากำลังตัด มีดแรกอยู่ เดี๋ยวคันมูมันให้มาเดี๋ยวสิเอาเดี๋ยวสิส่งไปให้ดอก ส่งให้น้องกิน ใครเด้งออกเป็นเอกเหรอ เด้งออกได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าหนึ่ง ลูกนะครับ
ระหว่างกิน
จะ
ระหว่างซื้อเป็นลูกกับซื้อแกะเป็นเนื้อ
ได้ขนาดไหน
อย่างไหนน่านี่กว่ากันคะพ่อค้า อย่างไหนน่าซื้อกว่ากัน
ถ้าซื้อ ซื้อเป็นลูกก็เสี่ยงเอาครับ ถ้าซื้ออย่างแกะเนื้อเลยไม่ต้องเสี่ยงครับ
ยอดเลยดูคนเดียวสุดยอดแฟนพันธุ์แท้
ซื้อที่เขาแกะแล้วไม่ต้องเสี่ยง เพราะแกะมายังไงก็สวย
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ หนุ่มเป็นเอก เป็นเอกมีแฟนยัง ว่าจนหัวใจเสีย มาหลอกให้รัก แล้วน้องก็โดนเท โอ้ขอบคุณหัวใจคุณเป็นเอกค่ะ
หนึ่งพลู สองพลู หนึ่งเม็ด
พอดกี้
สามพลู
กินทุเรียนเปล่า
สามพลู
หลานพอดมาดู
แล้วก็สี่พลูครับนี่ หนึ่งลูก
เข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้ป้าด้วยนะกดใจให้ป้าด้วยดิ
หนึ่งลูกจะได้แค่นี้ครับ ลูกที่เราซื้อกันทิ้งห้าหกร้อยบาท
ว่า
ลูกเมื่อกี้ประมาณสามกิโลนะครับ สามกิโลกิโลสองร้อยอ่ะมุดว่ากิโลสองร้อย
เอามากวดน้ำไฟหน่อยก่อน
นะครับ ว่ากิโลละสองร้อย คูณ คูณสามโล สองร้อยสามโลก็หกร้อยแล้วครับ แล้วอย่างเงี้ยครับ ที่เขาแกะขายอะครับ ซื้ออย่างเงี้ยไปเถอะครับ ขีดหนึ่ง
คุ้มกว่าด้วย
ขีดหนึ่งตกประมาณ อ่าขีดหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยซื้อไปเถอะ นะครับ
กดไปเลยกดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
เอ้ยมีขีดหกเจ็ดร้อยขีดหกสิบ ขีดหกสิบเจ็ดสิบนะครับขีดละหกสิบเจ็ดสิบนะครับก็กิโลหนึ่งก็ตก กิโลเจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับหรือบางที่แปด แปดร้อยบางที่พันหนึ่งก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าแต่ละที่ราคาแต่ละที่ที่ไม่เท่ากันนะครับ สวนแต่ละสวน
ใช่
ไปซื้อ
เข้าใจนะเนี่ยเรานี่ส่งมาให้กินจนหาย
มาเนี่ย ราคาเราไม่เท่ากัน นะครับ
เป็นเอกทานข้าวหรือยังครับ
เนาะก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ จบคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรนะครับก็แนะนำกันเข้ามานะครับก็จะไปสรรหามา มาทำให้ดูนะครับ ก็จบคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ